ครับผมก็ชมรถดั้มกันมาหลากหลายคันแล้วนะครับคันนี้เป็นรถที่ไม่ใช่ดั้มมีทำอะไรกันบ้างสำหรับเจ้า Toyota Revo สองจุดแปด สี่คูณสี่ Single Cab คันนี้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกกันเลยนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อนะครับในกรณีที่ไม่ดั้มนะลักษณะการทำออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับเริ่มต้นจากคันนี้นะครับเดิมทีมาจากล้อโรงงานก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับเราได้เปลี่ยนตัวล้อใหม่เข้าไปเป็นล้อตัวขอบสิบหกเป็น แซด ศูนย์สาม ของ Lenso รัดด้วยยาง สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก ตัวของ Maxxis นะครับผมส่วนตัวด้านหลังนะครับตัวนี้ก็คืออัพสเต็ปตัวช่วงล่างเพลาลอย ห้า ตันนะครับล้อแม็กเพลาลอยนะครับแล้วก็ตัวแหนบสองชั้นสเต็ป RRS นะครับแล้วก็มีตัวโช้คอัพหลังหนึ่งคู่ที่เราใส่เข้าไปนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่ารองรับน้ำหนักนะครับได้ดีอย่างแน่นอนนะครับถึงห้าตันกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวหลักๆก็คือจะต้องมีเพลาลอยมีแหนบมีโช้คอัพหลังมีกระทะล้อแม็กสำหรับใส่เพลาลอยแล้วก็มียางที่เป็น สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก ตัวของ Coswin นะครับผมส่วนตัวถังด้านบนนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นกระบะคาโก้เปิดสามด้านนะครับลักษณะการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับตัวนี้ก็คือเปิดได้ทั้งสามด้านนะครับผม โอเคเดี๋ยวเปิดให้ชมทีละข้างนะครับเปิดออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับส่วนด้านข้างนะครับส่วนฝาท้ายนะครับก็เดี๋ยวผมจะชักตัว อ่าตัวสลักออกก่อนนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับสำหรับการใช้งานนะครับสลักที่จะให้รับตัวฝาท้ายก็จะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เราชักสลักออกนะครับ สลักก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ ดึงเข้ามารับรางฝาท้ายนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็จะเปิดตัวฝาท้ายออกมานะครับ พอเปิดออกมาลักษณะฝาท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับด้านข้างก็เปิดเพื่อจะใช้โฟล์คลิฟต์ยกขึ้นนะครับเพื่อจะให้การทำงานนั้นนะครับไม่ต้องยกข้ามตัวถังกระบะนะครับ ลักษณะการใช้งานของตัวพื้นเรียบกระบะคาโก้ RRS นะครับสเปคนะครับคือความกว้างของตัวถังนะครับมีมิติอยู่ที่เมตรแปดสิบความยาวสองเมตรห้าสิบไม่รวมเปิดฝาท้ายเปิดฝาท้ายออกมาอีกเกือบห้าสิบเซนนะครับสำหรับตัวสเต็ปนี้นะครับลักษณะการใช้งานก็อย่างที่ลูกค้านะครับต้องการสินค้าที่ใส่เข้าไปโดยที่ไม่ติดซุ้มล้อนะครับก็จะเป็นกระบะแบบนี้นะครับกระบะคาโก้นะครับแล้วก็สามารถที่จะยกพาเลทได้เกือบสองพาเลทเลยนะครับผมสำหรับการใช้งานลักษณะแบบนี้นะครับผม ปิดเข้าก็ไม่ได้ยากนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับลักษณะการใช้งานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ บุ๊บ เรียบร้อยนะครับชักรางรถไฟเข้าเก็บนะครับ โอเคก็จะล็อกเรียบร้อยนะครับ โอเคล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เสร็จนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราจะเก็บง่ายนะครับตัวนี้ก็คือสลักก็เดี๋ยวค่อยใส่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีรูปแบบแบบนี้ที่เหมาะสำหรับการใช้งานกับลูกค้าท่านใดนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้นะครับกระบะดั้ม อาร์ เอส นะครับมีหลายผลิตภัณฑ์มีตั้งแต่กระบะคาโก้นะครับกระบะดั้มนะครับกระบะที่มีลิฟต์ฝาท้ายนะครับ หรือเป็นคอกเสริมนะครับหรือเป็นตู้ทึบนะครับแล้วก็มีการทำช่วงล่างนะครับหลากหลายมากมายนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด นะครับกระบะดั้ม อาร์ เอส ครับผม